The Eye มันถูกค้นพบเมื่อปี 2016 โดยเซอร์ดิโอ นาวปิเยอร์ ซึ่งเขาเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ชาวอาร์เจนตินา โดยระหว่างการสำรวจพื้นที่ถ่ายทำภาพยนตร์ ด้วยความน่าทึ่งของธรรมชาติทำให้เขาและทีมเลือกที่จะพักโปรเจกต์ภาพยนตร์ไว้ก่อน และหันมาไขปริศนา The Eye แทน The Eye เป็นเกาะลอยน้ำที่เกิดจากการรวมตัวกันของพืชน้ำที่รวมกันอย่างหนาแน่น ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการที่พืชน้ำเติบโตตามริมชายฝั่ง เริ่มแผ่ขยายไปยังกลางแม่น้ำ จนทำให้รากของมันไม่สามารถยาวลึกลงไปถึงก้นแม่น้ำได้ โดยออกซิเจนที่ถูกเก็บสะสมอยู่ในรากทำให้เกาะแห่งนี้สามารถลอยตัวได้นั่นเอง โดยทั้งนี้เกาะลอยตัวไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะทั่วโลกมีเกาะลอยน้ำมากมายเช่น ทะเลสาบติติกากาบริเวณชายแดนระหว่างโบลิเวียและเปรู ทะเลสาบบอกตักในอินเดีย แต่สิ่งที่น่าแปลกสำหรับ The Eye ก็คือมันกลมแบบนี้ได้ยังไง เพื่อหาคำตอบและคำถาม นาวปิเยอร์ได้ติดต่อไปยังปาโบ ซัวเรส ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยบอสตัน ซึ่งหลังจากการศึกษาก็พบว่าเกิดจากการก่อตัวการทางธรรมชาติที่เกิดจากกระแสน้ำและแรงลม ซึ่งการก่อตัวแบบนี้ไม่ได้มีแค่ The Eye เท่านั้น แต่มันมีอยู่ทั่วอาร์เจนตินา และมักจะเกิดขึ้นบริเวณใกล้กับชายฝั่ง แต่อย่างไรก็ตาม The Eye ก็ยังถือว่าเป็นพิเศษและสวยงามมากๆ รวมถึงมีความน่าพิศวงอยู่ในตัวของมันเอง เนื่องจากการก่อตัวของมันมีลักษณะเป็นวงกลมที่เกือบจะสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว โดยนอกจากนี้มีการย้อนดูภาพถ่ายดาวเทียมของ Google Earth ปรากฏว่า The Eye มีการก่อตัวเมื่อปี 2003 หรือประมาณ 19 ปีก่อน ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่ทางธรรมชาติได้สร้างมันขึ้นมา แต่ก็มีความพิศวงและความลึกลับอยู่ในตัวของมันเอง แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ถ้าดูเผินๆแล้วมันเหมือนดวงตาที่อยู่บนโลกเลยทีเดียว ที่บริเวณเนินทรายใกล้กับชายฝั่งอ่าวพิสโกในคาบสมุทรปาลากัสของประเทศเปรู มันคือที่ตั้งของสัญลักษณ์จีโอกลิฟปริศนาที่มันมีอายุเก่าแก่ย้อนไป 200 ปีก่อนคริสตกาลที่ถูกตั้งชื่อว่าปาลากัสแคนเดลาบราหรือที่รู้จักกันในชื่อ Candelabra of the Andes ที่มันมีความหมายว่าเชิงเทียนแห่งปาลากัส โดยสัญลักษณ์ปริศนานี้มีความยาวทั้งหมด 180 เมตร และถูกแกะสลักฝังลึกลงไป 60 เซนติเมตร ลงไปในหินทราย โดยสามารถมองเห็นจากระยะไกลได้ถึง 20 กิโลเมตร ถึงแม้จะถูกค้นพบมานานแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถไขคำตอบได้ว่าใครเป็นผู้สร้างกันแน่แต่จากการสันนิษฐานอาจเป็นฝีมือของชาวอารยธรรมปาลากัส โดยมีทฤษฎีมากมายที่อธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์นี้ โดยทฤษฎีที่น่าสนใจและมีความเป็นไปได้ก็คือ เชื่อว่าสัญลักษณ์นี้เป็นตัวแทนของตรีศูลของเทพวิลาโคชา ที่มีการเชื่อว่าเป็นผู้สร้างชาวอินคา และหวังว่าเทพองค์นี้จะช่วยชาวปาลากัสให้ปลอดภัยจากภัยพิบัติทางทะเล โดยมีการเชื่อว่าสัญลักษณ์นี้เป็นตัวแทนของ Holy Trinity พระบิดา พระบุตร และพระจิต เพื่อชี้นำให้ชาวปารากัสหันมานับถือศาสนาคริสต์ โดยข้อสุดท้ายก็คือ เชื่อว่าสัญลักษณ์นี้เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่ช่วยนำทางให้นักเดินเรือสามารถนำเรือเข้าฝั่งปารากัสได้ก็เท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม ทุกวันนี้ยังไม่มีหลักฐานใดสามารถพิสูจน์ได้ว่าทฤษฎีไหนเป็นความจริง และก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าตกลงใครเป็นผู้สร้างกันแน่ แต่เรื่องราวทั้งหมดยังคงเป็นปริศนาต่อไป และแล้วเชิงเทียนแห่งปารากัสก็ยังเป็นที่น่าหลงใหลของนักวิจัยและนักท่องเที่ยวจนถึงทุกวันนี้ กิแกนติกเจ็ตถือว่าเป็นปรากฏการณ์ฟ้าผ่าที่พิเศษกว่าปกติและหาดูได้ยากด้วย คือมันจะพุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ และมันยังเป็นสายฟ้าที่มีความรุนแรงที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งการที่จะพบเจอกับปรากฏการณ์ดังกล่าว ต้องมีการอาศัยจังหวะ เพราะมันมีโอกาสเกิดเพียง 1,000 ครั้งต่อปีเท่านั้น เมื่อมีการเทียบกับการเกิดฟ้าผ่าทั่วไปบนโลกที่เกิดมากถึง 1.4 พันล้านปีต่อครั้ง ก็เท่ากับว่าโอกาสที่จะพบเจอกับปรากฏการณ์กิแกนติกเจ็ตก็เท่ากับ 0.00007% เท่านั้น ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่จะมีโอกาสได้พบเจอกับปรากฏการณ์นี้ โดยการศึกษานี้ได้ถูกตีพิมพ์ลงในวารสารที่มีชื่อว่า Science Advances ในวันที่ 3 สิงหาคม 2022 ที่ผ่านมา โดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีการศึกษากิแกนติกเจ็ตที่มีการตรวจจับได้เหนือรัฐโอคลาโฮมา ประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 2018 โดยพบว่ามันปลดปล่อยพลังงานออกมาได้มากถึง 300 คูลอมป์ ซึ่งหน่วยคูลอมป์ดังกล่าวเป็นหน่วยการวัดของประจุไฟฟ้า ซึ่งเมื่อเทียบกับสายฟ้าทั่วไปที่ปล่อยพลังงานออกมาเพียงแค่ 5 คูลอมป์เท่านั้น ถือว่ามีการห่างกันหลายเท่าตัวเลยทีเดียว โดยนั่นหมายความว่าปรากฏการณ์กิแกนติกเจ็ตที่พบนี้รุนแรงกว่าสายฟ้าทั่วไปถึง 60 เท่า โดยมันมีความยาว 80 กิโลเมตร วัดจากปลายเมฆ โดยมันพุ่งขึ้นทะลุไปยังชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ และส่วนสาเหตุที่ทำให้ปรากฏการณ์กิแกนติกเจ็ตถึงมีการพุ่งขึ้นไปด้านบน แทนที่มันจะพุ่งลงหรือพุ่งไปยังก้อนเมฆข้างๆ โดยนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบที่แน่ชัดได้ แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการอุดตันของประจุหรืออะไรบางอย่าง ที่ทำให้สายฟ้าหาทางออกแบบปกติไม่ได้ และเหลือทางเดียวก็คือมันพุ่งขึ้นไปด้านบนแทน และนอกจากนี้การเกิดปรากฏการณ์กิแกนติกเจ็ตจะช่วยให้เมฆคลายการสะสมประจุลบที่มากเกินไป โดยทีมวิจัยของสถาบันวิจัยเทคโนโลยีจอร์เจียได้ระบุว่ากิแกนติกเจ็ตเกิดได้บ่อยในภูมิภาคเขตร้อน โดยภาพถ่ายที่ได้รับการระบุว่าเป็นภาพถ่าย UFO ที่ชัดที่สุดในโลก ได้รับการเผยแพร่หลัง 32 ปีผ่านไป ซึ่งภาพถ่ายดังกล่าวเป็นของสองนักปีนเขาสองคน พวกเขาถ่ายภาพนี้ได้ณบริเวณภูเขาสกอตติชไฮแลนด์ ภาพถ่ายที่น่าเหลือเชื่อนี้มีชื่อว่า Calvin Photograph ที่มีการแสดงให้เห็นถึงวัตถุลึกลับรูปทรงเพชรลอยอยู่บนท้องฟ้า ในขณะที่มีเครื่องบินขับไล่บินอยู่ห่างๆ แต่เดิมทีภาพถ่ายนี้ถูกส่งมอบให้กับหนังสือพิมพ์ Daily Record ของสกอตแลนด์ ก่อนที่มันจะถูกส่งต่อไปยังกระทรวงกลาโหม แต่ไม่เคยมีการถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนมาก่อน โดยมีการตรวจสอบและพบว่ามันคือของจริง ไม่มีการตกแต่งรูปภาพแต่อย่างใด ตัวตนของนักส่องปีนเขาทั้งสองคนยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัด โดยภาพดังกล่าวถูกบันทึกเอาไว้เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม ในปี 1990 โดยห่างจากเมืองเพิร์ธไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว 35 ไมล์ ใกล้กับเมืองคาวายดร.เดวิด คลาร์ก นักวิชาการและนักข่าว เพิ่งจะมีการค้นพบภาพถ่ายดังกล่าว หลังจากทำการวิจัยอยู่หลายปี โดยเขาได้ติดต่อกับเครก ลินเซย์ ซึ่งเขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของกองทัพอากาศ ซึ่งเขาเป็นคนเก็บสำเนาภาพถ่ายเอาไว้ หลังจากที่มีการขุดค้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุค 90 จากรายงานก็มีการระบุว่านักปีนเขามองดูวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร ซึ่งมันมีความยาวประมาณ 100 ฟุต ลอยอยู่ในอากาศประมาณ 10 นาที ก่อนที่จะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและหายไป โดยดร.คลาร์กได้มีการกล่าวว่า โดยภาพถ่ายดังกล่าวจะถูกเก็บเอาไว้อย่างดี ในหอจดหมายเหตุของมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์ฮาลัม โดยมีการสืบค้นต่อไปว่านักปีนเขาเจ้าของภาพถ่ายดังกล่าวนี้เป็นใคร ซึ่งมันอาจจะทำให้เราได้รับทราบข้อมูลที่มากขึ้นเดิมก็เป็นได้ และรู้ถึงความจริงว่าภาพถ่ายดังกล่าวนี้เป็นภาพจริงหรือภาพปลอมกันแน่ คริสเตียน แกมมา ชายที่มีอาชีพขับเรือข้ามฟากในทะเลสาบอัลส์วอเตอร์มาหลายสิบปีได้กล่าวว่า เขาได้พบเห็นห่านถูกลากลงจากผิวน้ำลงไปสู่ใต้ทะเลสาบ ซึ่งเขาได้มีการระบุว่าตนเองนั้นไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน สอดคล้องกับรายงานจากชาวบ้านจำนวนไม่น้อย ที่ได้พบเห็นเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน โดยคริสเตียนได้กล่าวไว้ว่าห่านหายตัวไปต่อหน้าต่อตาเขา ในระหว่างที่กำลังว่ายข้ามแม่น้ำไปด้วยกันกับฝูงของพวกมัน และมันไม่กลับขึ้นมาอีกเลยผมกับลูกเรืออีก2คนเห็นเหตุการณ์นี้พร้อมกัน เราทุกคนมองหน้ากัน เรากลับจะพูดว่าคุณเห็นนั่นไหม เรามองย้อนกลับไป และก็มีห่านอีกตัวถูกลากลงไป ซึ่งห่างกันแค่ 10-20 วินาทีต่อมา คริสเตียนได้กล่าวไว้ ในน้ำไม่มีความปั่นป่วนใดๆ ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนตลอดชีวิตที่อยู่ที่นี่ เวโอเว่น พยานอีกคนที่เคยพบเห็นเหตุการณ์ที่คล้ายกันได้กล่าวเตือนผู้คนว่าอย่าปล่อยให้สุนัขของพวกเขาลงไปว่ายน้ำซึ่งตัวเขาเองก็จะไม่ลงไปในน้ำเช่นกัน ชายวัย 61 ปีที่ทำงานอยู่ในทะเลสาบและเดินทางมาที่นี่นานกว่า 40 ปี เพื่อไต่กีฬาได้ออกมาเตือนผู้คนถึงการพบเห็นที่น่าตกใจของเขา เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนเขาได้ระบุว่าระวังให้ดีที่อัลส์วาเทอร์วันนี้ผมเห็นห่านตัวเต็มวัยถูกลากจากผิวน้ำลงไปใต้น้ำผมเห็นพร้อมกับคนบนเรือที่ทำงานกับผมนี่เป็นครั้งที่2ที่ผมพบในปีนี้นี่ไม่ใช่เรื่องตลกต่อมาเวนได้กล่าวเพิ่มเติมว่าพวกเขาพบเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวช่วงเวลา 10:12 น.และห่านสีเทาที่อาจมีน้ำหนักราว 4.5 ถึง 5.5 กิโลกรัมมันถูกลากถอยหลังก่อนที่จะหายไปไม่เห็นอีกเลยหลังจาก 5 นาทีผ่านไปคนส่วนหนึ่งคิดว่านี่เป็นเรื่องตลกแต่มันไม่ใช่เรื่องตลกเวนได้กล่าวเอาไว้ตอนนี้เราได้ติดต่อกับสำนักงานของอุทยานแห่งชาติเลคดิสทริกแล้วและผมได้ลองติดต่อกับสำนักงานด้านสิ่งแวดล้อมในวันนี้นี่ไม่ใช่เรื่องตลกเขาย้ำความเห็นของผมนะอย่าปล่อยให้สุนัขของคุณว่ายน้ำเล่นที่นี่ในขณะที่เรื่องราวดังกล่าวสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในบริเวณนี้ไม่น้อยและสิ่งมีชีวิตที่เป็นสาเหตุของเรื่องนี้อาจจะเป็นสัตว์ต่างถิ่นเช่นปลาดุกยักษ์หรือแม้แต่จระเข้ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่เควินโอฮาร่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าเชื่อว่ามันอาจจะเป็นนากยักษ์เพราะเขาเคยเห็นพวกมันลากหงลงไปในน้ำมาก่อนซึ่งนากยักษ์เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่พวกมันอาจยาวได้ถึง 1.7 เมตรและมีน้ำหนักมากถึง 11 กิโลกรัมซึ่งพวกมันมักจะล่านกน้ำเป็นอาหารอีกด้วย